อ่าสวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวก็จะพามาเรียนรู้ภาษาเขมรภาษาภาษาส่วย ภาษาอะไรเองเนี่ย
ไข่
ภาษาไทยอ่าภาษาไทยนะผมก็จะภาษาอีสานซึ่งการพูดแต่ละท้องถิ่นนี่แตกต่างกันอันนี้ก็จะอยู่ไทยสุรินทร์สกลไอ้นี่ไทยอะไรนะสุรินทร์โดยแท้เลยไหม
สุรินทร์
สุรินทร์อันนี้ล่ะ
ริน
สุรินทร์ผมก็จะเป็นร้อยเอ็ดอีสานลาวนะครับมาเดี๋ยวนี้จะมายกตัวอย่างสามประโยคก็จะเป็น ผลไม้สัตว์ แล้วก็การพูดทั่วไปหนึ่งอย่างละหนึ่งคำนะครับ มายกพบอ่าตัวอย่างที่หนึ่งกันเลยครับ
អំពិល
พัล ขาม
ฮะ เจ๊ก็มะขามสิ
กาม
กูได้ยินแต่ขาม
អំពិល
พัล มะขาม
บักขามคำทั้งหมดนี้ก็จะเป็นเขมรส่วยไทย ลาว ซึ่งรวมกันแล้วก็จะแปลด้วยกันก็คือ มะขาม หรือบักขาม หรืออะไร
អំពិល
พัล มะขาม
ภาษาอังกฤษเลยวะ
บักขาม อ่า ยกตัวอย่างการพูดต่อไปนะครับ ถ้าภาษาอีสานยกตัวอย่างการใช้คำภาษาอีสานก็จะเป็น กินบักขาม
กินมะขาม จามพัล
ซิมเพิล
<laughs> มาดูมาชมคำต่อไปกันเลยครับคำต่อไปคำที่สองครับก็จะเป็นคำที่มีชื่อว่า นกเขา ภาษาอีสานนกเขานะครับ ต่อไปภาษาไทย
เขา
ฮะ
นกเขา
ภาษา
อาเจมตะปัล
โล
อ่า ภาษาเขมรนกเขา พูดคำว่า
โล
ภาษาส่วยพูดว่า
อาเจมตะปัล
และภาษาไทยพูดว่า
นกเขา
ภาษาลาวอีสานพูดว่า นกเขา ยกตัวอย่างประโยคนะครับ เช่น กินนกเขา
กินนกเขา จ้าอาเจมตะปัล
ភាសាឆាโล
อ่านะครับ ก็จบลงไปแล้วประโยคที่มีชื่อว่า กินนกเขา หรือ
โล
กินนกเขาแหม
คือไม่บอกคือบอกว่าหรือเออ
กูจะไม่ตัดหรอกมันนะนะฮะเอาไหม
หรือ
อย่างเช่นคำว่า กินนกเขา
ភាសាឆាគុនរី
ภาษาสวย
จ้าอาเจมตะปัล
ผิดผิดผิด
กิน
ผิด
อาปา
มึงมาเต้น
เอาไหมคำว่า กินนกเขาไหม
ก็เลียว
ខ្ញុំភាសាឆាโล
จ้าอาเจมตะปัล
เบอร์
กินนกเขา
เอ็งพูดภาษาอีสานนะครับ กินนกเขา
โอ้นุ่มเบก
อ่า แล้วไปชมคำต่อไปกันเลยครับก็ต่อไปคำสุดท้ายนะครับ จะยกตัวอย่าง ภาษาทั้ง 4 ภาษาก็คือคำว่า โรงเรียนนะครับ อย่างภาษาอีสาน โรงเรียน ภาษาไทย
โรงเรียน
ภาษาส่วย
โรงเรียน
ภาษาเขมร
ซาลาริล
อ่า นะครับ ซึ่งการพูดในแต่ละภาษาก็จะคล้ายๆกันนะครับ ยกประโยคตัวอย่างเช่นนะครับ โรงเรียน เฮ้ย ภาษาลาวนี่ปะยกตัวอย่างนะครับ โรงเรียนสุรพินพิทยา
โรงเรียนสุรพินพิทยา โรงเรียนสุรพินพิทยา
ภาษาเขมร
សាឡារៀលសុរភិនពិทยา
อ้าวพวกเราลองพูดประโยคนี้พร้อมกันดูนะสามสี่
សាឡា រៀល សុរភិ នពិทยา
โรงเรียนสุรพินพิทยา อ่าก็
ខេត ស្រិន
<laughs> ขอขอบคุณพี่น้องเป็นภาษาเขมรเดี๋ยวเดี๋ยวครูพูดเป็นไทยแล้วให้เองพูดเป็น
เดี๋ยวครูผมไม่รู้
ไม่ให้มันพูดเป็นภาษาเขมรพูดแค่สองภาษาก็ได้
อ๋อโอเค
ก็ สำหรับวันนี้นะครับ พวกเราก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่าน
ហើយនៅថ្ងៃនេះខ្ញុំក៏សូមអរគុណអ្នកដែលបានចូលមកមើលគ្រប់គ្នា
ที่ติดตามชมคลิปการพูดสี่ภาษาของพวกเราในวันนี้
ដែលបានមកមើលខ្ញុំនិយាយទាំង4ភាសាថ្ងៃនេះ
หากผิดพลาดประการใดหรือผิดตรงไหน
បើខុសត្រូវបនត្រា
ก็ให้ฝากคอมเมนต์มาได้นะครับผม
ខ្ញុំក៏សូមអភ័យទោសអ្នកក៏សេទុដែលខុសក្រមបានបាទ
และใครอยากรู้ภาษาเขมรหรือภาษาส่วยคำไหนว่าพูดยังไง แปลยังไง ให้คอมเมนต์ได้ <laughs> ทันไหมนี่
ทัน
ให้คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้นะครับ เราจะให้น้องๆอ่านักเรียนมาสอนภาษาเขมรภาษาส่วยสำหรับวันนี้ก็
ไปแล้ว
ขอบคุณครับ
បាទអរគុណបាទ
อ่าเดี๋ยวบ๊ายบาย
บายบาย
សតអូយសត។